พลทหารพัฒน์ได้ใช้วิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาคุ้มครองป้องกันตัวเองอยู่ตลอดเวลาจึงทำให้พลทหารพัฒน์นั้นรอดพ้นจากภัยสงครามมาอย่างปลอดภัยครบ 32 ประการอย่างน่าพิศวงในขณะที่เพื่อนทหารหลายคนที่ออกรบด้วยกันต่างก็พิกลพิการบ้างเสียชีวิตบ้างแต่พลทหารพัฒน์กลับรอดปลอดภัยมาได้ทุกครั้งอย่างน่าอัศจรรย์ สวัสดีครับ พบกับเรื่องเล่า ตำนานและความเชื่อ สำหรับท่านใดที่เพิ่งกดเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ท่านเป็นหลานของหลวงพ่อหมึกวัดสะทะเลและเป็นเหลนแท้ๆของหลวงพ่อเทศวัดสะทะเล และท่านยังสืบทอดพุทธคมจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพผู้เป็นสุดยอดตำนานมีดหมอและเป็นสุดยอดอาจารย์ของอาชญากรหมายเลขหนึ่งหรือว่าท่านไพฑูรย์พันเชื้องามและท่านยังสืบทอดพุทธคมมาจากหลวงพ่ออินวัดหางน้ำสาครหลวงพ่อโหมดวัดโคกเดือ คำทำนายของหลวงพ่อเทศหลวงพ่อเทศวัดสะทะเลท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานมีอภิญญาแก่กล้ามีหูทิพตาทิพยังรู้อดีตและอนาคตวิชาอาคมแก่กล้าที่เลื่องลือมาช้านานเป็นพระอาจารย์ใหญ่แห่งเมืองปากน้ำโพมีลูกศิษย์ลูกหามากมายเช่นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหลวงพ่ออินวัดหางน้ำสาครหลวงพ่อโหมดวัดโคกเดือหลวงพ่อหมึกวัดสะทะเล มีเรื่องเล่าขานถึงตอนที่หลวงพ่อเทศจะมรณภาพว่าหลวงพ่อเทศได้สั่งให้หลวงพ่อเดิมหลวงพ่ออินและหลวงพ่อหมึกว่า ในปีจอถัดไปจะมีลูกหลานของท่านมาเกิดเพื่อรับใช้พระพุทธศาสนาสืบไปจนตลอดอายุไขลูกหลานคนนี้จะมาสืบทอดกรรมฐานและพุทธาคมที่ท่านได้ถ่ายทอดเอาไว้ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนช่วยกันอบรมสั่งสอนถ่ายทอดวิชากรรมฐานและพุทธาคมให้ด้วยเมื่อลูกศิษย์ทั้งหลายได้ฟังก็ต่างตั้งตารอคอยว่าจะมีเด็กคนไหนในตระกูลของหลวงพ่อเทศเกิดขึ้นมาตามที่หลวงพ่อเทศได้ทำนายเอาไว้ กระทั่งวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 ครอบครัวหลานหลวงพ่อเทศชื่อนายพุทธก้อนจันเทศและนางแก้วซึ่งอยู่หมู่ที่ 7 บ้านสะทะเลตำบลย่านมัดซีอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ได้คลอดบุตรคนหนึ่งออกมาและได้ตั้งชื่อว่าเด็กชายพัฒน์ เจ้าอาวาสวัดสะทะเลต่อจากหลวงปู่เทศผู้เป็นลุงได้ทราบข่าวดังนั้นจึงรู้ได้ทันทีว่าเด็กชายผู้นี้คือคนที่หลวงปู่เทศสั่งไว้นั่นเอง เพราะเกิดในปีจอตามที่หลวงพ่อเทศบอกจึงรีบส่งข่าวไปยังหลวงพ่ออินหลวงพ่อเดิมทันทีเมื่อเกจิทั้งสามรูปได้ทราบข่าวแล้วก็ได้แต่เฝ้ารอเวลาที่เหมาะสมจะปฏิบัติตามคำสั่งเสียของหลวงพ่อเทศผู้เป็นอาจารย์โดยตกลงกันว่าหลวงพ่อหมึกวัดสะทะเลผู้เป็นหลวงลุงแท้ๆของเด็กชายพัฒน์และหลวงพ่ออินซึ่งสนิทสนมกับครอบครัวของเด็กชายพัฒน์ นั่นคือครอบครัวของเด็กชายพัฒน์เป็นคนส่งปิ่นโตถวายให้หลวงพ่ออินระหว่างที่หลวงพ่ออินมาเรียนกรรมฐานและวิชาอาคมกับหลวงพ่อเทศจะเป็นผู้สอนกรรมฐานและวิชาอาคมพื้นฐานให้ ส่วนหลวงพ่อเดิมจะเป็นผู้ถ่ายทอดพุทธาคมชั้นสูงรวมถึงวิชามีดหมออันโด่งดังให้กับเด็กชายพัฒน์ด้วยตนเองต่อมาเมื่อเด็กชายพัฒน์เติบโตจนอายุได้5 ขวบขณะนั้นทางบ้านสะทะเลได้เกิดภัยแล้งขึ้นจึงทำให้ครอบครัวของเด็กชายพัฒน์ต้องอพยพไปทำนาที่บ้านหนองเนินอำเภอท่าตะโกซึ่งชาวบ้านแถบนั้นเรียกได้ว่าเป็นไทยทรงดำครอบครัวของเด็กชายพัฒน์ทำนาอยู่ที่นั่นได้เพียง3 ปี อยู่ๆไม่รู้นายพุทธซึ่งเป็นบิดาของเด็กชายพัฒน์คิดยังไงมิทราบจึงได้ย้ายมาทำนาที่บ้านหนองหลวงหรือเป็นเพราะชะตาฟ้าลิขิตให้เป็นดังคำกล่าวของหลวงพ่อเทศเนื่องจากในเวลานั้นหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่ออินได้นำช้างทั้งเจ้าคูณและนางบัวบานมาร่วมกันสร้างเสนาสนะให้วัดหนองหลวงอยู่พอดีเมื่อหลวงพ่อเดิมรู้ว่าเด็กชายพัฒน์มาอยู่ที่บ้านหนองหลวงจึงขอให้หลวงพ่ออินซึ่งหลวงพ่ออินนั้นเป็นศิษย์ผู้น้องของหลวงพ่อเดิม ซึ่งสนิทสนมกับครอบครัวของเด็กชายพัฒน์ไปขอเด็กชายพัฒน์มาเป็นลูกศิษย์อยู่ที่วัดหนองหลวงเหตุนี้เองทำให้เด็กชายพัฒน์ได้ใกล้ชิดกับหลวงพ่อเดิมโดยหลวงพ่อเดิมมักจะเรียกเด็กชายพัฒน์ไปบีบนวดและสอนคาถาสั้นๆให้ท่องจำเสมอๆ กระทั่งศาลาวัดหนองหลวงแล้วเสร็จหลวงพ่อเดิมจึงกลับไปยังวัดหนองโพปล่อยให้หลวงพ่ออินสร้างวัดหนองหลวงต่ออีกหลายปีระหว่างนี้เด็กชายพัฒน์ได้ร่ำเรียนเขียนอ่านภาษาไทยและภาษาขอมกับหลวงอาน้อยและหัดนั่งสมาธิกับหลวงพ่ออินเมื่อหลวงพ่ออินสร้างวัดหนองหลวงแล้วเสร็จท่านก็ได้กลับไปอยู่ที่วัดหางน้ำสาครส่วนครอบครัวของเด็กชายพัฒน์ก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านสะทะเลตามเดิม ขณะนั้นเด็กชายพัฒน์อายุได้12 ปีจึงได้ย้ายกลับมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดสะทะเลจนจบชั้นป.4 ก่อนที่พ่อและแม่จะให้ออกมาช่วยทำนา แต่ถึงกระนั้นด้วยความที่ฟ้าลิขิตมาให้เด็กชายพัฒน์ต้องเติบโตขึ้นมาเป็นครูบาอาจารย์ผู้สืบทอดวิชากรรมฐานและพุทธาคมของหลวงพ่อเทศจึงทำให้เด็กชายพัฒน์มีความชื่นชอบในทางพระฝักใฝ่กรรมฐานและพระพุทธาคมอยู่เสมอพอมีเวลาว่างท่านก็จะช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนาเด็กชายพัฒน์ก็มักชอบไปอยู่กับหลวงลุงหมึกเพื่อเรียนกรรมฐานและวิชาอาคมทุกครั้งไปทั้งที่เด็กหนุ่มในวัยนั้นทุกคนมักจะสนใจสาวๆแต่เด็กหนุ่มอย่างนายพัฒน์กลับคิดอยากจะบวชเป็นพระในขณะที่หลวงลุงหมึกก็ได้ลาศึกขามาเป็นอาจารย์ฆราวาส พออายุครบเกณฑ์ทหารนายพัฒน์ก็ได้ถูกคัดเลือกเข้าไปเป็นทหารแต่ขณะที่จะหมดวาระปลดทหารเกณฑ์กลับเกิดสงครามมหาเอเชียบูรพาหรือว่าสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นเสียก่อนจึงทำให้นายพัฒน์ต้องเป็นทหารเกณฑ์ต่อจนอายุ 24 ปีระหว่างที่เป็นทหารอยู่นั้น พลทหารพัฒน์ได้ใช้วิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาคุ้มครองป้องกันตัวเองอยู่ตลอดเวลาจึงทำให้พลทหารพัฒน์นั้นรอดพ้นจากภัยสงครามมาอย่างปลอดภัยครบ 32 ประการอย่างน่าพิศวงในขณะที่เพื่อนทหารหลายคนที่ออกรบด้วยกันต่างก็พิกลพิการบ้างเสียชีวิตบ้างแต่พลทหารพัฒน์กลับรอดปลอดภัยมาได้ทุกครั้งอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อนายพัฒน์ปลดประจำการจากทหารออกมาในต้นปี 2489 นายพัฒน์ได้ขออนุญาตพ่อแม่ว่าอยากไปบวชเป็นพระพ่อกับแม่ก็เห็นด้วยจึงทำการอุปสมบทณอุโบสถวัดสะทะเลตำบลย่านมัทรีอำเภอพยุหคีรีโดยมีพระธรรมไตรโลกาจารย์หลวงพ่อยอดศิษย์หลวงพ่อเทศอีกรูปหนึ่งวัดเขาแก้วเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอธิการชัววัดสะทะเลเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อบวชแล้วพระพัฒน์ก็ได้เริ่มเรียนนักธรรมตรีและนักธรรมโทไปได้สักระยะโดยระหว่างนั้นหลวงพ่อเดิมได้ไปสร้างเสนาสนะและโบสถ์อยู่ที่วัดอินทารามวัดของหลวงพ่อแก้วพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อเดิมอยู่ติดกับวัดเขาแก้วโดยมีเพียงถนนกั้นเมื่อหลวงพ่อเดิมรู้ว่านายพัฒน์บวชเป็นพระพัฒน์แล้วหลวงพ่อเดิมจึงให้คนมาตามพระพัฒน์ไปเรียนพุทธาคมกับท่านเมื่อพระพัฒน์ไปพบกับหลวงพ่อเดิมที่วัดอินทารามหลวงพ่อเดิมก็เริ่มถ่ายทอดกรรมฐานและพุทธาคมให้พระพัฒน์โดยให้พระพัฒน์ไปจำวัดอยู่ที่วัดเขาแก้วกับหลวงพ่อกันเพราะขณะนั้นวัดอินทารามกำลังซ่อมสร้างเสนาสนะอยู่จึงไม่สะดวกในการพัก ในขณะช่วงเวลานั้นเอง พระพัฒน์ต้องเดินทางไปไปมามาระหว่างวัดเขาแก้วกับวัดอินทาราม โดยไปเช้าเย็นกลับเพื่อเรียนกับหลวงพ่อเดิม บางครั้งก็พักค้างแรมกับหลวงพ่อเดิมที่วัดอินทาราม เป็นเวลาหลายวันก็มี จนเวลาล่วงเลยไปเกือบ2 พรรษา พระพัฒน์จึงเรียนวิชากับหลวงพ่อเดิมสำเร็จ หลังจากหลวงพ่อเดิมได้สร้างเสนาสนะให้วัดอินทารามแล้วเสร็จ ท่านก็กลับไปยังวัดหนองโพได้ไม่นาน หลวงพ่อเดิมก็ถึงแก่มรณภาพในวันที่ 30 สิงหาคม 2594 เมื่อพระพัฒน์ได้ร่ำเรียนวิชาอาคมของหลวงพ่อเทศผ่านหลวงพ่อเดิมแล้ว ก็ได้ฝึกฝนท่องบนภาวนาจนช่ำชอง จนปฏิบัติให้เห็นผลจริง ก็ออกธุดงค์เสาะแสวงหาสถานที่สงบเพื่อฝึกฝนวิชากรรมฐาน ฝึกญาณสมาธิให้แก่กล้า ไปยังสถานที่ต่างๆ ทั้งดินแดนอันลี้ลับอัศจรรย์ เช่นเมืองลับแล ขณะที่หลวงพ่อพัฒน์เดินธุดงค์ไปยังเมืองลับแล ท่านก็ได้พบกับหลวงพ่อชุบ เจ้าอาวาสวัดบรมธาตุทุ่งยัง จังหวัดอุตรดิตถ์ และหลวงพ่อชุบนี้เองได้ถ่ายทอดวิชาเมตตามหานิยมให้หลวงพ่อพัฒน์และขอให้ท่านเป็นพระคู่เทศคู่กับท่านเป็นระยะเวลา3 ปี ขณะที่หลวงพ่อพัฒน์อยู่ที่วัดบรมธาตุทุ่งยังนั้น ท่านได้สนใจค้นคว้าค้นหาบ่อน้ำทิพย์เมืองลับแลที่มีบันทึกไว้ในตำราตีมีดของสำนักวัดเขาแก้ว และในที่สุดหลวงพ่อพัฒน์ก็ได้ค้นพบบ่อน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์และความลี้ลับต่างๆมากมาย เมื่อถึงเวลาอันควร หลวงพ่อพัฒน์จึงได้ขอตัวลาหลวงพ่อชุบกับวัดสะทะเล แต่หลวงพ่อชุบกลับขอให้ท่านอยู่เป็นเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุทุ่งยังแทนท่านไปอีก3 ปี เพราะหลวงพ่อชุบท่านจะย้ายไปพัฒนาวัดพระยืนพุทธบาทยุคน หลวงพ่อพัฒน์จึงต้องอยู่ดูแลวัดพระบรมธาตุทุ่งยังต่อไปอีก3 ปี รวมเป็นเวลา6 ปี จึงได้กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดสะทะเลอีก9 พรรษา ขณะนั้นโยมพ่อโยมแม่ของท่านได้พาครอบครัวย้ายมาซื้อที่ดินทำนาอยู่แถวบ้านห้วยด้วน ตำบลธารทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อกำนันผล กำนันตำบลธารทหาร ทราบเรื่องจึงขอให้โยมพ่อโยมแม่ของพระอาจารย์พัฒน์ช่วยกันอาราธนาอาจารย์พัฒน์มาอยู่เป็นเจ้าอาวาสวัดธารทหารเพื่อสร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จ เพราะทราบกันดีว่าหลวงพ่อพัฒน์เป็นผู้สืบทอดกรรมฐานและวิชาอาคมของหลวงพ่อเทศ หลวงพ่อเดิมจึงหวังพึ่งบารมีของท่านมาให้ช่วยพัฒนาวัดเมื่อกำนันผลและโยมพ่อโยมแม่ของหลวงพ่อพัฒน์ตลอดจนชาวบ้านเดินทางมาอาราธนาหลวงพ่อพัฒน์ก็ตอบตกลงและย้ายมาพัฒนาวัดธารทหารหรือวัดห้วยด้วนตั้งแต่ปี 2513 เป็นต้นมาจากนั้นท่านก็มิได้ย้ายไปไหนอีกเลย